สวัสดีครับสำหรับในบทนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการแชร์ report กันนะครับเผยแพร่รายงานแล้วก็ไปใช้ service ที่อยู่บนคลาวด์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับใช้บนเครื่องว่าเจ๋งแล้วบนคลาวด์ยังมีของเจ๋งๆอีกเยอะเลยครับนะตอนนี้ถ้าทุกคนได้ทำการ Publish จากในตัวล่าสุดนะดูในโทรศัพท์มือถือ Happy ดูใน iPad Happy นะครับเราสามารถเอาข้อมูลที่เมื่อกี้ที่เราทำการ Publish นะครับถ้าใครอยากจะไปบนคลาวด์ใครที่เปิดหน้าต่างนี้ค้างอยู่ สามารถคลิกที่ตรงบริเวณตรงนี้เพื่อเปิด Report ได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะเปิดเบราว์เซอร์นะเบราว์เซอร์แนะนำเป็น 2 อันก็คือไม่ Chrome ก็ Edge นะครับทำการจิ้มตรงที่ตรงนี้ก็ได้ หรือใครที่ sign in เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้ผมบอกนิดนึงนะ ผมขอสวิชมาที่ อีก Account หนึ่งของผมนะครับ ซึ่งเป็น Pro Account ซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นฟีเจอร์ด้านการแชร์เนาะ ผมขอคลิกนะครับ แล้วก็ ทุกคนเราสามารถไปดูสิ่งที่เรียกว่า Power BI Service จากการคลิกที่ชื่อของเราแล้วก็กดที่ Power BI Service ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมขอคลิกเข้าไปครับ เขาจะให้เราทำการ sign in นะครับ ซึ่งผมก็ทำการใส่ เข้ามาแล้วก็ sign in เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือ Account ของผมที่ chalewet@9expert.co.th นะครับนะซึ่ง อ๋อ survey ขอปิดไปกันนะ ซึ่งอันนี้เป็น Account แบบ Pro นะ เป็นแบบ Pro นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอมาลองใช้งานนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมมีการโยนไว้ที่ Workspace ครับนะอันนี้ที่ 9expert ผมมีหลาย Workspace เลย ผมไปที่ My Workspace นะครับ ไฟล์ที่เมื่อกี้ผมตั้งชื่อไว้ชื่อว่า Sales Performance เนาะผมทำการคลิกที่ Sales Performance นะครับ เพื่อทำการเปิดตัว Report เราขึ้นมานะครับ นี่คือ Report ที่เมื่อกี้เราทำการสร้างไว้นะ ก็จะทำการโชว์ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ได้ แต่นั้นตรงนี้ครับทุกคน ตอนนี้ยังใช้งานฟรี 100%นะ โอเค เอาทำตั้งแต่บนเครื่องเตรียมข้อมูลทำ Data Model สร้าง Visualize สร้างกราฟ Happy Present Happy นะครับ แต่ว่าบนคลาวด์เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับอันที่หนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นก็คือ เขาสามารถทำการ Export ข้อมูลได้ครับ เช่น Export ไปเป็น PDF ได้ไฟล์ PDF อันนี้ฝากลองนะครับ2ครับเขาสามารถทำการ Export ไปเป็น PowerPoint ครับนะซึ่งใน PowerPoint จะ Export แบบเป็นรูปก็ได้ แต่นี้ดูธรรมดาไป มีฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจล้ำๆเลยครับ ชื่อว่า Embedded Live Data เดี๋ยวผมลอง Export มาเป็น Embedded Live Data นะครับ 1 2 3 โอเคเขาจะได้report ขึ้นมาซึ่งผมสามารถทำการ copy link ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกด open PowerPoint แต่ต้องบอกก่อนนะว่า Account PowerPoint เรากับ Power BI ต้อง ตรงนี้ต้องเป็น 365 ละนะเพราะว่าใน PowerPoint จะต้องใช้สิทธิ์ในการติดตั้ง Add-in แล้วก็ในการเข้าถึง Power BI เช่นกันนะครับนะซึ่งผม Open PowerPoint ครับ Open ครับ นะซึ่งอันนี้ผม sign in อยู่นะดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะเห็น Report Power BI ของผมโชว์เข้ามาใน PowerPoint เลยทุกคน ไม่ใช่ภาพนิ่ง ๆ นะทุกคน ความเจ๋งดีงามคือผม Present ผมมีนู่นนี่นั่น ผมสร้าง report ผมกดเลย ผู้บริหารครับ อยากดูข้อมูลปีไหนครับ 2022 เลยครับ โอเค อยากดู Dealer ใช่ไหมครับ อยากดู Wholesaler ใช่ไหมครับ นี่คือ PowerPoint นะทุกคน ถ้าผมส่งไฟล์ไปให้คนอื่น คนอื่นเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าทุกครั้งที่ PowerPoint นี้เปิด มันต้องใช้สิทธิ์ของ Account ผม ในการ sign in ดังนั้นเขาจะสามารถดู report ได้แบบมี security ถ้าอยากส่งให้หัวหน้าดูได้ เดี๋ยวต้องแชร์ ซึ่งเดี๋ยววิธีการแชร์ทำอย่างไร เดี๋ยวผมต้องสอนให้ดูนะครับ แต่นี่คือการ export ข้อมูล นี่คือ PowerPoint เลยครับนะโอเค จากนั้นครับ ถ้าใครเปิดเจ้าตัว Power BI ตรงนี้ขึ้นมานะครับ กลับมาที่ตัว browser ครับ ถ้าใครอยากจะทำการแชร์ report นะ ซึ่งฟีเจอร์ตรงนี้จะอยู่ที่ตรงบริเวณตรงนี้ครับ ฟีเจอร์ตรงนี้ต้องเป็น Power BI ที่เป็นตัว Pro สิทธิ์ฟรีหมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วครับนะถ้าอยากจะแชร์ต้องกดปุ่มแชร์นะครับ แล้วเขาจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะแชร์เป็นส่งอีเมลไปให้ใครในองค์กรนะครับ เช่น เฮ้ย ผมจะขอแชร์ให้กับ professor หน่อย เขาก็จะมี Account ปรากฏ นี่คือ Account ใน 365 นะครับ ผมจะต้องส่งให้เขา ซึ่งแน่นอนครับ คนที่แชร์ต้องเป็นโปร คนที่ดูต้องเป็นโปร นะครับ 9.99 เหรียญต่อ user ต่อเดือนนะครับ อันนี้ไปลองดูได้ ถ้ามันตอบโจทย์ในเชิงธุรกิจผมว่ามันเป็นราคาที่ไม่ได้แพงอะไรนะครับ 300 กว่าบาทเนาะดังนั้นสามารถ Copy ได้ สามารถส่งอีเมลได้ สามารถแชร์ใน Microsoft Teams ได้ สามารถแชร์ใน PowerPoint ได้ ดังนั้นนี่คือความเจ๋งครับ ดังนั้นถ้าผมกดปุ่มส่งตรงนี้ไป ตุ้ม คนนั้นจะได้รับอีเมล คนนั้นจะสามารถเปิดดู Report ผมได้ มันจะมีการเด้งแจ้งเตือนนะ แล้วก็เขาสามารถเห็น Report ได้ โดยที่เขาไม่ต้องมี Data Source นะเขาไม่ต้อง มาสร้างเซิงอะไรทั้งหมดทำเสร็จแชร์ให้พี่ดูหน่อยสิดังนั้นก็แชร์กันแบบนี้แต่ต้องเป็นโปรนะครับ นี่คือ limitation เนาะดังนั้นการแชร์เรา set up แบบนี้ได้ แล้วก็เขายังสามารถทำการระบุนะครับว่าเฮ้ยต้องเป็นใครต้องเป็นคนที่ระบุเท่านั้นต้องเป็นคนในองค์กรนะครับเขาจะสามารถเอา report นี้ไปสร้างคอนเทนต์ต่อได้หรือไม่ ว้าว อันนี้เป็นมุกหนึ่งนะที่ผมว่าในบางองค์กรจะแยกอย่างนี้ครับ บางคน prep data เก่ง เขาอาจจะทำการโยน Data ของเขาที่ prep แล้ว ดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่น เอามารวมกันโยนขึ้นคลาวด์แล้วแชร์ให้คนอื่นในองค์กร พี่ๆครับไปสร้างต่อ ผมได้ prep ข้อมูลแล้วครับ ข้อมูลสินค้า ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการขาย ข้อมูลการผลิตอยู่ที่ข้อมูลอันนี้ ไปสร้าง report เลย ไม่ต้อง prep ครับ เพราะว่าผมแชร์ Data Set ให้ทุกคนแล้ว ฟีเจอร์อยู่ที่ตรงนี้นะสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็จะระบุบุคคล จะเซตจะแชร์ให้ใครในองค์กรนะครับ อันนี้เลือกได้ครับนะใส่อีเมลเขาเข้ามา เขียนข้อความไป กดปุ่มไป ก็จะถูกส่งนะครับให้กับเขานะจะ Copy link ก็ได้นะครับ แต่แน่นอนพอได้ลิงก์ก็ต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์เท่านั้นเลยครับ เขาถึงจะเข้าถึงได้ นะดังนั้นฟีเจอร์ในการแชร์แบบเจ๋งๆ แบบมี security คือตัวนี้เลยครับนะฟีเจอร์นี้สำคัญมากๆนะครับ คนทำงานกับ Power BI ฟีเจอร์ตรงนี้เอาไปลองใช้งานกันดูนะครับ คิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ สามารถเอาไป apply นะครับในการดู report collaboration กันได้นะครับ นี่คือการแชร์ report ครับนะแล้วก็สิ่งที่อยู่ ทำงานบนคลาวด์ยังมีอะไรอีก เดี๋ยวติดตามใน บทถัดไปแล้วกันครับนะการแชร์ report แบบมี security ทำแบบนี้ครับ